ภัยจากน้ำท่วมที่อันตรายถึงชีวิตอีกหนึ่งอย่างก็คือไฟดูดค่ะ วันนี้พวกเรา TrainingNIMT มีวิธีการจัดการกับไฟฟ้าที่ถูกต้องมาแนะนำทุกคนกันค่ะ ในกรณีที่ หนึ่งสำหรับบ้าน สอง ชั้น สามารถอพยพนำเครื่องใช้ไฟฟ้าขึ้นไปบนชั้น สอง ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราไปที่สวิตช์หลักค่ะ เพื่อทำการสับคัทเอาท์ในส่วนของชั้นแรกลงนะคะ เราจะงดใช้ไฟในส่วนของชั้นแรกที่น้ำท่วม ในกรณีที่ สอง ค่ะ จัดการสำหรับบ้านชั้นเดียว สามารถอพยพเอาข้าวของที่จำเป็น หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าออกมาก่อนได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราต้องสับสวิตช์หลักลงนะคะ เพื่องดใช้ไฟทั้งบ้านไปเลยค่ะ และในกรณีที่ สาม ค่ะ ไฟฟ้านอกบ้านให้ระวังพวกเสาไฟหรือว่าไฟร้านอาหารไว้ด้วยนะคะ อาจจะมีกระแสไฟฟ้ารั่วอยู่ในบริเวณนั้น ให้หลีกเลี่ยงอย่าไปเข้าใกล้ค่ะ และถ้าหากพบเจอคนโดนไฟดูดอยู่นะคะ เราสามารถช่วยเบื้องต้นได้ด้วยการนำผ้าแห้งนะคะ หรือไม้กวาดแห้งๆผลักหรือดันออกค่ะ อย่าไปสัมผัสตัวเขาโดยตรงนะคะ หรือว่าเหตุการณ์ฉุกเฉินยิ่งกว่านั้นอีกนะคะ เราสามารถโทรแจ้งได้ที่ หนึ่งหกหกเก้า และ หนึ่งหนึ่งสองเก้า ค่ะ